ค่ะท่านผู้ชมคะกับสวนผักของคุณยายนะคะ สวนผัก เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สวนผักของคุณยายนะคะ งามอยู่เด้ ผักซี่ อันนี้เป็นผักกาดเนาะ ผักบุ้ง ผักหอมนะคะ ต้นหอม อันนี้ผักซี่นะ โอ้ งามเลย เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามสูตรหวยลาวคุณยายคือเก่าเด้อ คุณยาย นี่ล่ะมานั่งเขียนตากแดดนี่ล่ะ เอายายก็มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
เขียนตากแดดจังได
ห่างหายไปโดน ห่างหายวงการไปโดนนะคะ ส่วนมากก็สิเห็นแต่ตัวเลขเนาะ โอ้เข่าคักเข่าแน่
บ๊ายบา ยปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะปีใหม่ตัวเนาะ
ปีใหม่ค่ะ
บ๊ายบายเลย ป๊าดหวยคุณยายเนาะ เข่าทั้งบนทั้งล่างเด้อท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ บ่ว่าเป็นหวยรัฐบาล บ่ว่าเป็นหวยลาวเนาะ
ไปเขียนทั้งหันไปยังไง
บ่เขียนนี่แหละบ่แดดดอกนี่แหละ
นี่มันแดด
ยายนั่งห่มๆ เดี๋ยวก็สิขยับไปแดดอีกเนาะ ยายบ่มักแดด แต่ว่าแอดมักแดด
อืมตูดมาผิด
อ่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ กะ เอ่อ แอดก็ดีขึ้นไข้ขึ้นแล้วเนาะ กะ ตอนนี้ก็มาขอทายคุณยายนะคะ บางท่านอาจจะคิดฮอดคุณยายเนาะ มาเฮาตามต่อสูตรคุณยาย สูตรคุณยายกับเข้าแปดสี่สี่แปดเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
อ่ะ อ่ะตามต่อเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เขียนตะกอนเนาะท่านผู้ชม
มา คุณยายเพิ่นเหลื่อมตา คุณยายค่ะ
จ้ะ
ต่อเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรหางหมานะคะ สูตรเอ่อรักของคุณยายเลยนะคะ
หวยลาวพัฒนา
เอ่อคุณยายก็ห่างหายไปหลายวันนะคะ เพราะว่าแอดไม่สบายเนาะ กลับมาแล้ว เอ่อคุณยายก็คิดถึง เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมขาก็ รุ้นไปด้วยกันทุกงวดเลยคุณยาย อ่ะปีใหม่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมขาก็เฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันเด้อ นะคะ นี่หนึ่งวัน งวดที่ผ่านมานะคะ ผลออกหกห้าแปดสี่ห้าเก้า สูตรของคุณยายและแอดเลก็เข้าแปดสี่นะคะ แล้วก็ เอ่อให้ไปห้าเนาะเด่นห้าก็เข้าห้าเก้าตัวเดิม
สูตรหางหมานะคะ
ล่มคักเถอะยายเนาะหนาวอีกแล้วคืนนี้นะคะท่านผู้ชม
เจ็ด
เอ่อทั้งภาคอีสานนะคะอากาศเย็นนะคะกับลม
เจ็ดหนึ่งเด้อท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดมาคือบ่งามแท้
ค่ะคุณยาย ค่ะเขียนไม่ก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่ มีหัวจักอยู่ดอกนะ
ค่ะเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเด้อท่านผู้ชมนั่น
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งท่านผู้ชม
อืม
คือแปลกกันเนาะ คือแปลกกันเนาะเจ็ดเอา
เจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตัวนี้เจ็ดหนึ่งนะ
เก้าสามเด้อท่านผู้ชมนี่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณยายเออ
<laughs> ยายขีดผิดเนาะ
เห็นเห็นเห็น ได้
อ่ะ แปลกประหลาดประหลาดแท้เนาะบัดนี้ อ่ะ มาตัวใหญ่คักแต่ท่านผู้ชมอ่ะ จะคักเนาะ
จ้ะ
ใหญ่ๆนี่ล่ะให้ โอ้ยดึงนี่ สิบ่ได้เอาเก้าหาคือเก่าอยู่จอมเก้าหาเด้อท่านผู้ชม เอาตามสูตรของมันนี่ล่ะ หนีจากสูตรบ่ได้ท่านผู้ชม หางหมาดีเนาะ อืมแปลกประหลาดประหลาดเว้ย เก้าห้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดสองแปดสองตั้งแต่ อืม แปดสองแล้วเนี่ย ใหญ่ๆไปเลย อืม <coughs> โอ้ยคักเลย
อืม
แปลกเว้ย เอา ออกกลับตรง โอ้ย
อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรก็เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ยายสิจับกลุ่มสามตัว
อ่ะ
อ่ะให้สามตัวนำ
ค่ะคุณยายขอบคุณค่ะคุณยายอ่ะมาย้ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ป๊าดคุณยายเขียนให้แดงจึงคืงเลยสามตัวนะคะ
อ่ะ เอาเฮ็ดซี่ให้เพิ่นแหน่
ป๊าด มากบ่มากเข้าก็จะได้ตามเลยเด้อเขียนให้แดงจึงคืงแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ตัวใด
อ่ะมาดูสูตรบนนะคะที่คุณยายให้มานะคะมีหกศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งเด้อนี่ แปดสองเก้าสามนะคะอันนี้เป็นชุดบนเลยเข้าชุดเลยนะคะ แล้วมาดูชุดล่าง ชุดล่างเก้าห้าศูนย์หก หนึ่งเจ็ด ท่านผู้ชมตัวเลขชนกันนะสองแปด แต่ตัวเลขที่ต่างกันก็คือเก้าสามและ เก้าห้า ระวังให้ดีเด้อเพราะว่าตัวเลขตัวเลขต่างกัน
อืม
หกศูนย์นี่ก็ชนใช่ไหมคะ
นี่ นี่ก็กลับกันเพิ่นเห็นบ่
เออ หกศูนย์ชนหนึ่งเจ็ดชน สองแปดชน แล้วตัวเลขที่ต่างจะมีเก้าสามนะคะให้ระวังเก้าสามเด้อติดเก้าอย่างบ่งวดนี่กับเก้าห้าเนาะ
เว้ยบ่
สังเกตว่านอกนี่ชนกันหมดเด้
ได้
ตามเลยทุกชุดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะจะมีหกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสาม ตัวและก็เก้าห้ามีแค่นั้นนะ มาดูคุณยายจอเน้นให้เก้าห้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสาม นะคะท่านผู้ชม สามตัวเก้าหกศูนย์สี่เก้าห้าโอ้ยเลขคือเป็นแปลกๆสิคุณยายเนาะ
อ่า
สังเกตว่านี่ก็ชนกันแปดสองสองแปดเห็นไหม
ซื้อเอาเบิดนี่
ไว้นี่ละมันอยู่ในนี่นะคะท่านผู้ชมขาใครที่เคยติดตามสูตรนะคะเห็นไหมสังเกตว่าตัวเลขจะชนกันหางหมา
อืม <laughs> กลับไว้เลย
มันเป็นแปลกๆเนาะยายเนาะ
อืม
อ่าเป็นแปลกๆมากสินารุ่นนะคะท่านผู้ชมคะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูอีกทีหนึ่งเนาะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยู่ในวงการนี่ล่ะ อันนี้บัดนี้มาขีดให้เพิ่นอิหยังให้เพิ่นเบิ่ง
แอดกะฟ้าวลงให้ นะ เอาขีดย้ำให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นบ่เป็นหยังดอก
<laughs>
อ่าถ้าบ่มุนอุ้ยปุ้ยก็บ่แม่นแอดเร่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลข
แปลกเนาะ
ตัวเลขมันแปลกนะคะก็เลยเอาไป
<laughs>
ขีดขีดให้เบิ่ง <laughs> ถ้าบางท่านที่รูดปื๊ดรูดปื๊ดมาว้ายแม่นหยังละมุนอุ้ยปุ้ยอีกแล้วแอดเร่ก็ขอโทษขออภัยนะคะก็ตัวเลขคุณยายก็จอเน้นให้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะก็
<chuckles>
เอาไปโซกไปมานไปเฮงไปรวยไปปังนะคะปีใหม่แล้ว
อย่าลืม อย่าลืมอย่าพลาดในวงการนี้เด้
เดี๋ยว เออเนาะคุณยายเนาะเดี๋ยวให้คุณยายให้พรนะจ๊ะ
อ เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ ให้รวยๆปังๆทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ
ค่ะก็
อ่าให้รวยๆทุกคนปีใหม่แล้ว
ค่ะ ก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะขอให้คุณยายทำหวยให้เราดูเข้าเฮงๆปังๆขอให้คุณยายถูกเหมือนกันนะคะขอให้คุณยายถูกทุกงวดทุกงวดทุกงวดเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ
อืม อื ม ปีใหม่แล้ว ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอให้มีโชคมีลาภเนาะ
ขอให้รวยๆทุกคนค่ะ
อ่า
ปี